ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นเต้นเพิ่นแหละ
อ่าได้ยินเสียงเพลงเพิ่นก็กวนนี้เนาะ
เพิ่นก็สิไปตามเสียงตู้แหละเพิ่นก็
เอ
อืมแล้วก็เอาตามจังหวะของเพลงนะเนาะบ่แม่น
อ
บัดซ่าบัดไวบัดขึ้นบัดลง
บ่แม่นว่าแต่แต่ละเพลงสิเอาจังหวะเก่าเนาะแสดงว่าเพิ่นเต้นเป็นกว่าหมู่เลยนี่ บางคนนี่เพลงสิไวกับเพลงคือคนเหงานอนนี่ บางคนนี่ช้าไวก็เต้นดงดง
แบบ แบบว่ามันรุ่นเนี่ยเนาะเพิ่นสิแบบว่าอยากเพลงสิติงเพิ่นแหล้ว
เออ ไปใช้บัดนี้ไปใช้นะ
โอ้เพิ่นมาเพลงสตริง คือว่าเนาะเพิ่นวัยรุ่นสิให้เพิ่นมักอันสารวัตรมักนัวก็บ่แม่นแน่เนาะ
ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขผู้สุขคนอ้าพุ่น
ขึ้นไปขึ้นมา
มาเจอไผเด้มื้อนี้อ่ะสบายดีเด้อ
สบายดี
โดย
น้องสาเบิดบ่นะ
สบายดีน้องช้าพี่หันหน้ามาพี่
หันหน้าให้แม่ยาบัวเบิ่งนี่
อ่า มียังนะมายังนะ
แท็กซี่
เอ้ยของของเพิ่นของเพิ่นเอง
เพิ่นมาแพ็ก สิมาสิเล่นยาบัว
เออ
ทำนี่บ่
พื้นเท่าไรนะ
เบิ่งน้องเงียบอย่าบังนะเบิ่งหา
หืม
สิเบิ่งสิงามอยู่บ่
พื้นพื้นละแสนหกบ่ได้ซื้อนะบ่ได้
มาเบิ่งหน่อยเพิ่นจะเอาด้ามบ่เอาปืน
อืม
เบิ่งหาแม่เพิ่น
เอาจังไร
เอาแค่นี้เนาะ
เว่าทำไมเจ้าก็ได้
ปกติเพิ่นมักพอบ่น้องสาเอาซำนี้บ่
บ่แป๊กเครื่องเสียง
เอาแค่นี้ได้เนาะ
เจ้าบ่ฮื้อบ่อือเพิ่นตัดให้ยาวได้ไหม
พอดีอยู่บ่ฮะ
ป๊าดผืนแสนหกบ่นี่
แสนหก
ป๊าดงามเนาะของน้องสาบ่สีนี่
อื ม
ของเพิ่นสีได้แม่
ของเพิ่นได้อันนี้
อืม
เออ
สามสิบ
งามขนาดน้องสา
เบื้องเลยน้องสาลงอะ
เพิ่นเกาะข้างได้แม่
รีบเบรกแม่นี่แหละ
จากเอ่อซ้ายหาขวา
หัวเนาะ
ซ้ายหาขวา
อันนี้เพิ่นเพิ่นเลือกเองบ่นี่
เลือกเองเคยเขาเลือกให้เลยนะ
เออ
อันนี้ก็ของลูกสาวซื้อให้แม่
อืม
หนึ่งในวันแม่บ่
แม่แล้ววะ
อ๋อเพิ่นซื้อให้แต่โดนบ่
เอานั่งแม่นะน้องจ๋า
นั่งนกก็ได้น้องสา
นั่งนั่งใครดอกอันเพิ่น
เออ ของแม่ผืนหนึ่งของลูกผืนหนึ่งเนาะ
ย่างตรงเลยเด้เนาะ
จื้อเด้อก็ตัวได้ของน้องสา
สีเหลืองเลย
สีส้ม
อืม
หนึ่งสองสามนี่นาขึ้น
เงยหน้า
โอเค วางได้
สิบสามสิบ
พับได้ไหมบัดนี้พับ พับเนี่ย
โอ้พับก็เป็นบัดนี้แม่บอกให้พับบัดนี้ พับดูพับเป็นบ่นางเออสั่นไหม
บนนะ
สุดยอดอะไร
มันยังได้นะ
สวยบวง จำได้จำปืนเก่า
อืมหาบถ้วยบ่วงมาเลยทางนะว้าพุ่นเอามาแต่ชายไรเด้นี่
เอาประมาณนี้เนาะ
เพิ่นสิเข้าเอา
อ่าเพิ่นหาบถ้วยบวงมาแต่ไสเด้พี่น้องเอ้ยนะ
เพิ่นสิเข้าเอาทั้งนั้นเฮือนแม่ชนน่ะเห็นเพิ่นเห็นเพิ่นเข้าเด้
อืม
อืม
เอาถ้วยออกมาหน่อยเพิ่นแล้ว
อืมเต้นออกกำลังกายอยู่ค่ะเออสั่นแม่กินอิ่มเลยต้องยืดเฉียดยืดซ้ายเลยใช้เต้นในมือได้แบบนั้นน่ะมือที่เจ้าเต้นเต้นแบบได้เต้นให้เบิ่งดูค่ะพ่อให้เบิ่งดูเออแบบนั้นบ่
บ่มีเพลงให้เราเต้นเนาะเราก็ว่าสร้างเต้นแหล้ว
อ่ะโทรศัพท์เจ้ามาสาบัวเปิดเพลงให้น้องสาเต้นนี่อ่านหัวอะไรบ่เรื่องเต้นมักขนาดได้นี่ มือแรงนี่ยันบ่รอดอยู่มือแรงนี่เนาะแม่คันว่าเพิ่นปินเสียงมาทางนี้นี่น้องสายันบ่รอดได้ยินเสียงตู้นี่
อาคารหัวได้ก็ได้อยู่แล้ว
อื
อืม
ม
มันแม่นมือบุญมันนี่ดองของเพิ่นแหละบ่ไปแล้ว
โอ
ดองก็มานั่ง้โต๊ะน้องเพิ่นน่ะน้องสาเนาะ
น้องที่แรกเด้อตาพบกับสว่างเพื่อนสว่างเองพี่น้องเอ้ย
คันมาแล้วแบบบ่อยากเมื่อเนาะ
บ่มีไปไส แต่น้องสาเพิ่นมาเอาสิ่งมาให้สว่างยิ้มไผ่เนาะสบายดีเด้อแม่น้องสากับน้องสาน้องยิ้มเนาะ
สบายดี สบายดี
เอานั่งลง
ไปกินเฟออิ่มแล้วเนาะแม่นบ่สะบัว
นะ
เอาเพิ่นมาแต่กินเพอบ่ในชาวลาย
น่าสิแม่น
นั่งบ่
ไปเอิ้นเจ้าว่าสาบัวสาบัวมาใจน้องสาแน่เจ้าว่า
ยาเพิ่นดอกเนาะให้เพิ่นยืนจังซั่นแหละเพิ่นยืดเส้นยืดสายเนาะสะบัวเนาะ
อ่า ข้อยข้อยบ่ได้เห็นเพิ่นเล่าได้นะ
สงสัยเพิ่นอยากเต้นได้นี่ กินอิ่มแล้วต้องย่อยอาหารว่าซั่น
ยืนยังบ่เทียงคัก
อ่า
อยากเต้นบ่น้องสาเอามือลงนางเอามือลง เออเฮ็ดเฮ็ดเจ้าเฮ็ดดูแบบนี้บ่เจะฟ้อนแบบนี้บ่เออหัน
เออเราอะ
ว่าในเบิ่งดูค่ะ
สวินเฮ็ดหยังหำนะ
อย่าไปอย่าไปใกล้สาวๆแม่นางออกมา
ฮะ อย่าไปหยอกหมาอยาอยาอยา
ชีวิตตั้งดีอีได้
อืมลูกมันได้อัศวินนี่เนาะได้เฮาได้เฮามือเฮือนเฮาเนาะ
เพิ่นยังนอนนะ
ไผนะ
นั่งหน้าเถิบลงเถิบลง
เออน้องสาวเพิ่นยังบ่ได้นอนบ่มื้อนี้
เอ อ
นอนน้อยเดียววันนี้นะ
นอนแล้วก็มากินเฟอ
อ่านยิ้มเลย
พ่อในเบิ่งแน่ค่ะอ่า
พอเพิ่นมาเพิ่นสิปากดังเลยเพิ่นนอนบ่หรับบัดนี้
โอ
เอ้อ
พ่อเพิ่น
พอเพิ่นมา
พ่อเพิ่นเป็นคนเสียงดังฟังชัดเนาะว่าสิอันถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งเนาะว่าตอนแม่เพิ่นตัดผมให้พ่อเพิ่นว่าสิหน้าตาหล่อเหลาส่ำใดเนาะพี่น้อง
อ่าแต่แม่เพิ่นเป็นช่างตัดผมบ่
แม่นแต่ก็บ่ได้ถ่ายให้เพิ่นเบิ่ง
เอาตัดมื้อนี้บ่
กลับมื้อเช้าเลย
เออ
แม่เพิ่นเป็นช่างเด้นี่เนาะช่างประจำเฮือนช่าง
พุ่นแหละอยากเห็นก็ไปหน้าแล้วพุ่นแหละไปถ่ายให้พ่อน้องสาพุ่นแหละเบิ่งทรงผมใหม่แล้ว
เทพไปแล้วคอนเป็นหัวแล้ว
อื
ตัดหลอดเลยบ่
ม
บ่บ่ได้โดนค่ะ
อืม
ตัดตัดหลาย
เนาะสาวบัวมื้อหน้าไปเบิ่งเนาะว่าเพิ่นสิรอส่ำใด
แม่นๆนอนเฮือนบ่นอนเฮือน
อยู่หน้า
เออ
หน้ามาเป็นยามนะมาแดงหัวมาจังแรง
มายัง
เออ
มาโคมมาโคมมาอย่างเราเรา
มื้อแลง
อืม
อืมมาสากโคม
สักโคม
เพิ่นก้านยังนอนนาแต่ละคืนน่ะแมงตั๊กแตนบ่
เอ้าไปไม่ได้เห็นอย่างแล้วเราพังเอาไปเสียบตู้พังไว้
โอ้วัยรุ่นแน่พอเพิ่น
อ่า
มักม่วนเนาะ
กี่ว่าการเขียดนะเนาะ
เดี๋ยวพ่อน้องสาฉันมักม่วนแล้ว
อยู่ผู้เดียวแล้ว
เออ
คือมันไปนา
ฮะ
ฮะ
ไปยังนาคานยังไกล
ไปนา
หาได้ยินเสียงน้องสาสะบอยคือว่าไปหน้าฉัน
บ่ไปเด้นาน่ะ
สิค่ำเลยเนาะไปยังอะนะฮะ
บอกกิน
ไปยังเว้าเอื้อยฟังดูค่ะ
ออกว่าเปิดตู้ปัจจุบันไปนา
การเขียดบ่
จะไปฟังอัน
ฮะ
ยืนนี่ดิ
เพลงอยากไปเต้นน้ำพ่อบ่
ยืนนี่ดิบ่ต้องบ่ต้องเพลงนะยืนชึ่งนี่ดิ
พ่อเปิดตู้ว่าอยากไปหน้า
เจ้าอยากไปฟังเพลงบ่
เออบ่ต้องติงยืน
เอออยากไปนาเนาะ
จักกี่ของเหยียบปากเนาะ
เออ
ปากไหลบ่ได้เดี๋ยวเรา
เพิ่นขี้คร้านเว้าหรือว่าจั่งใดเนาะ
เจ้าเนาะ
บ่น้องสาเจ้าคร้านปากคร้านเว้าบ่
เว้าดีๆนะกว่าเฮ้ย ว่า
นิ่มเลย
สาบัวนี่เว้าเก่งสักมื้อให้สาบัวไป
ไปฝึกเนาะ
ไปฝึกน้องสา
อืม ข่อยไปหาเพิ่นอยู่เพิ่นบ่ปากนำข่อยจักเทื่อ
อืม
ฝึกไว้เป็นลูกไผ่หรือหลานไผ่เนาะอนาคต
ปุ่นลูกไผ่สาบัวนางเสือเรืองอยู่ปุ่น
ผู้นี้บ่ลูกไผ่สาวบัว
นอนยิ้มปุ่น
บ่เจ้าสิเป็นบ่ลูกไผ่ยาบัวนี่เอ้า
เอ้า แล้วจ้อยสาบัวเจ้า
เป็นหยังกันน่ะ
เป็นลูกไผ่เจ้าหั่นเด้
ยังบ่มีข่อยน่ะหาน้องสาก็จนหัวบัดนี้
เพิ่นนอนนาเพิ่นก็บ่ได้เอาของอยู่ของกินมาส่งบ่ย้านว่าเพิ่นการเขียดการหยัง
บ่ได้หาหยังนะ
เออ
ได้เพิ่นมามื้อเช้าน่ะ
อืม
ไอ้เงินก็บ่มีเงินให้เพิ่นน่ะเอ้าให้ได้สิมีเงินซื้อกินว่ะผู้อยู่เรือนบ่ได้หาสั่ง
เออ
อ๋อแม่ถามเอาเงินนำเพิ่นบ่
บ่เพิ่นเว้าเองเพิ่นแต่เพิ่นก็ให้ลูกสาวเพิ่นเด้ให้ลูกสาวเพิ่นก็20,000เพิ่นกินเผอเด้อ
เออ
อืม
ให้หลานเพิ่นก็20
เพิ่นว่าบ่มีเงินให้เพิ่นนอนนาติ
เออ
บ่มีเงินให้เด้อเพิ่น
เออ
เงินดาวเพิ่นไปนำรถมื้อน่ะ
โอ้
เออ
ได้รถงานเดียวว่ะ
เออเพิ่นมาเห็นเมียหรือมากับบ่มีเงินให้ติ ว่าหยอกเมียเพิ่นเนาะ
เพิ่นให้ลูกสาวเพิ่นไปซื้อกินเผอเพิ่นนะ
อ่าให้ ให้ลูกสาวอันลูกสาวเพิ่นจกมื้อเช้านี่บ่20,000 นั่นบ่อา
เช้า นี่ให้หลานเพิ่นก็20,000ให้หลานผู้อยู่เรือนก็20
อืมผู้สาวผู้สาวก็กระเบิดเลยเราก็เนาะ
เพิ่นให้แม่ลูกอ่อนนี่ก็10,000
อ่ามีแต่ผู้ให้เนาะบัดผู้หา
เออ
สิบบ่หกสิบเจ็ดสิบเนาะ
ผู้หาบัดผู้เดียวบัดนี้
สิบหมื่น
เงิน
ก็เบิดได้เนาะ
กีบนะ
เงินเพิ่นได้เท่าใดซะแม่คือให้ผู้สิบผู้สาว
เงินเพิ่นเฮ็ดงานก็ได้เงินพันบาทแหละ
อืมหาเงินพันบาทก็ตกอยู่600,000ปลายเนาะบัดเพิ่นให้ลูกผู้สาวผู้หยังแหน่เนาะ
เออ ก็เบิดได้เนาะ
นอกนั้นก็เอาไว้ซื้อยาสูบเพิ่นว่า
คอยไว้ซื้อยาคอยเพิ่นน่ะเด้
เออ
อืม
เจ้าสิเอาบ่บ่เอาดอกว่ะ
เมียเพิ่นก็ใจดีจับเจือเนาะผัวเพิ่นได้เงินบ่หลายเพิ่นก็บ่เอาเลยเนาะน้องสา
อืม
มาแต่ปากหลังมาแล้ว
เจ้าเจ้าบอกพ่อเจ้าเด้อเจ้าอย่าปากดังฉันเด้อเพิ่นก็เว้านำพ่ออยู่บ่แม่
มานอนจักมือเลยเพิ่นมานอนจักมือแหละนอนคือกัน
แต่เราบ่ได้มาเรามา
พ่อน้องสาว
เรามาตอนเช้าตอนแรกเราไปหน้า
เออ
เราเป็นคนมักม่วนถ้าว่าไฟระเบิดเดี๋ยวเรามาสากแล้วไปโตใส่ตู้มันดังบัดนี้ว่า
มาตอนเช้า
เออ
ซั่นน้องสาสิได้แนวพ่อเพิ่นบ่มักม่วน
ไปหน้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นเว้านึกว่าพ่อเพิ่นเปิดตู้
เอ้า พ่อเพิ่นก็ เต้นเบิดทั้งพ่อทั้งลูกเนาะเพิ่นไปหน้าแล้วเพิ่นไข่ติเพิ่นน่ะ
อ้าโธ่ เอ้าเต้นหลายเต้นจนไข่แตกบ่นะ
ไปแล้วกินเบียร์ กินเบียร์ได้
ๆอ
เออเพิ่นเต้นื
ม
กินเบียร์ไว้ได้ได้กินเบียร์นะ
มือบุญน่ะติ
เออ
เพิ่นกินได้ไข่
เต้นจนไข่แตก
เท่าใดมื้อเพิ่นไข่ อย่าให้มันไปเด้อเพิ่นน่ะมันอายคนเพิ่นน่ะเพิ่นว่าลูกสาวเพิ่น
ไปอะ บ่ให้ไปไส
บ่ให้ไปเต้นพ่อเพิ่น
เอ้าไผสิห้ามเพิ่นได้เนาะ
เออ ของมักเนาะอ่ะ
คนเห็นบ้านว่าเจ้าว่าสิอาย
เออ
ไปคนบ่เห็นนะ
แม่นบ่ต้องอายแล้วเพราะว่าคนเพิ่นรู้แล้วว่าว่าน้องสาเป็นจั่งใด
ของของเรามักห้ามบ่ได้เลยเนาะ
อย่าให้ไปเด้อเพิ่นยันอายคน
อายเฮ็ดหยังเนาะ
พุ่นเรามาหยิบฉินเลยหยิบฉินใหม่เลย
อายบ่ได้ดอกของมื้อนี้อะเนาะ
มือบุญนี่เต้นแล้วนี่
ยังดีแล้วให้เพิ่นไปเต้นอยู่ว่าสิเต้นชาย
พอเว้าหยังเพิ่นก็หัวเอ้า
ว่าไปว่ามามันหัวแล้วบัดนี้เนาะเว้าได้อายอายจังได๋ก็
สิอยู่เฮือนบ่ฉันมื้อบุญนี่อีกประมาณ4-5มื้อบ่คือแม่นบุญนี่ใกล้ๆนี่
วันวันศุกร์วันศุกร์
อ่านพ่อวัดบ่ให้มาเต้นบัดนี้เฮ็ดจังได
มาบ่เลยอ่าเงือกคิ้วเลย
อ่านมาโลดบ่ฟังความก็ย่าเนาะ
อืม
ถ้าเห็นเลย
อยากเห็นเด้เนาะพ่อกับลูกจักไผสิเต้นงามกว่ากันเนาะ
เป็นหัวออกมาเป็นหัวพอเพิ่น
เออหัวพ่อตัดผมมันบ่
หัวพอ หัวพอมันเต้นได้มื้อนะ
อ้าเธอ
เออ
เห็นพอมันเต้นมันหัว
ขนาดน้องสายหัวพ่อบัดนี้
หัวพอเพิ่นมือบุญเพิ่นเด้
เออ
เฮือนนี่
อืม
เพิ่นเต้นจังได้น้องสาพ่อนะหึ
ไปมาเอาไหมคะ เด็กเฮียน
ห้ามบ่ได้เลยเนาะน้องสาเนาะ
บ่ได้แล้วคันนี้ยินเสียงตู้แล้วไปแม่ไปแม่อยู่หั่นแหละ
แม่นของมักเด้
ใจมักม่วนเนาะ
แม่นฉินก็ซื้อใหม่อะเนาะมาหยิบเลยพอดีแล้วหยิบฉินแล้วนี่มือบุญ
อืม
ลองฉินใหม่
ถ้าผัวจะก็ไปซื้อเด้อก็สิหยิบให้เจ้าเต้นมือบุญนี่
เจ้าสิจ่ายให้ข่อยบ่
เออจ่ายให้อยู่ดอกโอ้ยไผสิบ่อยากจ่ายให้เจ้าเด้แนวเจ้าเอา
อืมแพงไงข่อยเอานะ เอาเงินมานำเด้อ
เออบ่ยากดอกนะ
เรื่องเงินเรื่องเล็กบ่
เออ ผู้ใดสิบ่อยากให้หมู่ให้คู่ได้เนาะสลายเนาะ
แม่น
ไปไปอื่นไปไปตลาดจ้ะ
เออบ่ยากบ่ยาก
เห็นเจ้า เห็นชายงามเพิ่นก็ดีใจนำบ่
อืม
เออไผสิบ่อยากให้หมู่คู่งามเนาะ
เนาะน้องสา
สิได้แบบท่องเขา
เต้นไหมเต้นให้เฮ็ดดูล่ะ
แค่เป็นหยัง
เอ้าอันขี้โพนออกหลายโพด
เออ
เนาะ
อ่ะเมื่อยก็นั่งนะนั่งไหมเมื่อยน่ะนั่งดู
เมื่อยบ่
นั่งไว้นั่งนี่นี่นั่งกับแม่นี่เออน้องสาวบัวก็บ่บอกแล้วนั่ง
ข่อยบอกชงย้ำเทื่อได้เราบ่นั่ง
เออเมื่อยืนไข่นั่งแล้วเนาะแต่ทีไอ้เต้นดองๆเลยเนาะหอดมือมันจังเต้น
เออ ความหันข่อยเห็นแต่เจ้ามาเด้
อืม
ค่ะ
เห็นชาวลายเพิ่นย่างเลยข่อยบ่เห็นเราเด้
อืม
ข่อยก็เลยกลายมาพี่เลย
ข่อยแห้งบ่เห็นหยังข่อยงกอยู่แต่ในเฮือนพู้น
เออเนาะ
พุ่นแหละจักมือได้สินทีเดียวมืออื่นบ่ฮือพุ่นบ่
ย่างมาอัดตะหมอแล้ว
แม่นเอาแล้วแล้วสิเอาไปหาเองดอกเนาะ
โอ้สว่างสิไปให้เองเด้อน้องสาเด้อเอ้าอย่าลุกมาเต้นอีกบ่นางห่าน
เออ
เยี่ยมพาพานาสาวเต้นดูเต้นแบบใดน่ะจะเห็นว่าเบิ่งเพิ่นฟ้อนน่ะ เห็นบ่
เห็นบ่
อ่ะเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเอาได้เฮ็ดให้เบิ่งดู
เออ
มายืนเคียงกันพี่
<laughs> ลองเบิ่งดู
มาสอนให้เบิ่งแหน่
บ่ซ้ำน่ะสาวซ้ำจักนี่
อืมบ่เป็น เอ้า
เออ ตอนนั้นตอนเพิ่นเต้นเพิ่นก็พอดแบบนี้บ่ฮะ
เห็น เอาแบบว่างานหน้านี่เอาแบบว่าเต้นจนเส้นเอ็นยืดพุ่นเด้อ
บ่ได้ ถาเบิ่งหมดเพิ่นเต้นพุ่นแหละ
อ่าได้ยินเสียงเพลงเพิ่นก็กวนนี้เนาะ
เพิ่นก็สิไปตามเสียงตู้แหล้วเพิ่นก็
อืมแล้วก็เอาตามจังหวะของเพลงนะเนาะบ่แม่น
เออ
บัดซ่าบัดไหวบัดขึ้นบัดลง
บ่แม่นว่าแต่แต่ละเพลงสิเอาจังหวะเก่าเนาะแสดงว่าเพิ่นเต้นเป็นกว่าหมู่เลยนี่ บางคนนี่เพลงสิไวกับเพลงที่คนเหงานอนนี่ บางคนนี่ช้าไวก็เต้นดงดง
แบบ แบบว่ามันรุ่นเนี่ยเนาะเพิ่นสิแบบว่าอยากเพลงสิติงเพิ่นแหล้ว
เออ ไปใช้บัดนี้ไปใช้นะฮะ
โอ้เพิ่นมาเพลงสตริง คือว่าเนาะเพิ่นวัยรุ่นสิให้เพิ่นมักอันสารวัตรมักนัวก็บ่แม่นแน่เนาะ จะมักเพลงหยังน้องสาบอกมาสิเปิดให้หึ
เพลงเด่น
เพลงแดนว้าว
มักแห้งขนาดได้เพิ่นจังได้เว้าอีกเนาะฉันเพิ่นบ่เว้าดอก
เออ
เพลงแดนพี่น้องเอ้ย
อ๋อสะบัว
ได้เอามาเปิดลองเบิ่งดู
เอามาจากโทรศัพท์สองเครื่องไว้เปิด
เอาหยังมาเปิด
ให้ของเจ้านะ
แบบได้เพลงเด่นนะ
ฮะ
ของเจ้า
เจ้ามักเพลงเด่นเพลงดันบัดนี้
เพลงไว
เพลงไว
เพลงไวๆที่วัยรุ่นเขามักเปิดใน
แต่ได้บ่
ถ้าว่าเปิดขึ้นมาแล้วเจ้าสิเต้นแบบ
เพลง
แต่แม่ยังบ่ฮู้
ใดเพลงแบบนี้ฮะ
อ่าแม่ยังบ่ฮู้
แม่ยังบ่จัก
เต้นแบบนี้บ่
โอ้ยเนาะ
เจ้ากับปากเว้าน้ำเอื้อยนะกว่านะฮะ
กันอยากให้เราเว้าต้องเปิดเพลงอย่างเดียวเราสิอธิบายไปนำเพลงแดนเพิ่นว่าโอ้เพลงแดนกะในขนาดนั่งยิ้มยังซักยังเงี้ยเขาให้เรานั่งยิ้ม
โอ้จับน้องเงียบนี่แฮงเก่งแน่อันนี้จับเราขี่จะเดือนถึกเด็ด
ซัก ซักยังเงี้ยเขายันมาคนกลุ่มๆแล้วจ้ะ ขี้กระเทือนถึงแดดบ่
เอาไว้ดีๆเด้อเด็กน้อยจับนี้แล้วถึงใจเขาเด็กก็ฮู้เซลจังมือนะ
เฮ็ดให้เบิ่งดูซะ
เอาจับบัว
เอ้าบ่ทำไปสาใช่ไปสาจักมักเพลงแดนเจ้าเพลงหยังเจ้าน่ะเพิ่นอยากเมื่อแล้วบ่น้องสา
ฮู้แล้วบัดนี้เนาะว่าน้องสาวมักเพลงหยัง
อยากเมื่อแล้วบ่บัดนี้ ฮะอยากเมื่อแล้ว
คนกาคนกาดว่าเพชรน้อยลูกไผเนาะ
อ่าอยากเมื่อเลยเนาะเพิ่นอยากเมื่อ
ลูกไผก็อยู่นี่
จักยังบ่จัก
เลยเนาะ
เมื่อบ่เมื่อนอนบ่บัดนี้
แม่เนี่ยนะเมื่อนอนพักผ่อนนะบัดนี้กินอิ่มเลย
เมื่อบ่ เออเพิ่นว่า
เออ
อ่ากะสิบ่รบกวนเพิ่นแหละเนาะมื้อหน้าเพิ่นเด้อสิแล้วสว่างสิเอาไปส่งถ้าเอาอยู่เฮือนเด้อหรือว่ามื้ออื่นลงตลาดนัดบ่มื้ออื่นนี่ถ้ามาเต้นเพลงแดนเด้อ
คืออันทั้งทั้งน้องเพิ่นว่าว่าอยากไปหน้าสิก็บ่ได้พาเพิ่นไปบ่
บ่
เออ
ไปเพื่อสิฮอดเนาะ
แม่น
เพื่อสิย่างฮอด
ไกลแน่ฮ้อนแดดแน่เนาะ
ก็สิบ่รบกวนเพิ่นแหละเนาะสบายดีเด้อแม่
เอ๊ะสบายดี
สบายดีเด้อน้องสาเนาะ
โดยสบายดี
เนาะ
เมื่อนอน
น้องสา
น้องสากับแม่
ซะเด้อบัดนี้เด้อ
สบายดี
นะอย่างเมื่อกับพอดีแล้วอันกินเฟออิ่ม
อ่านหัวเลย
เออลงแข่งลงขา
เพลงแดนนี่ใช่บัวซักแงกแงกว่าซั่น
เอาแม่แซกแงงๆเจ้า หุ่นเรายังยิ้มอยู่ละมักเลยลอกกับแม่เจ้าสักแงกๆเจ้า
ซักแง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 ก
โอเคนะเพื่อนพี่น้องแต่ว่าไงก็จบคลิปเพียงเท่านี้
แกย่างถูกเผาบ่นะ
เออหุ่น
เด้อเนาะน้องสาผมก็จะได้เมื่อนอน
เจ้า
ทางน้อง
พักผ่อน
มันจะโดนไม่
เพิ่นมัก
เนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ
เสียบอะ
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทั้งน้องเพิ่นเด้อเนาะมื้อนี้ก็มาหยิบสินพ่อแม่พี่น้องเลยอ่ากะทางน้องเพิ่นก็หยิบเตรียมไว้ช่วงนี้ก็มีงานเรื่อยแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ทางน้องเพิ่นก็อ่ามากับแม่มาหยิบสินเฮือนของสาวบางเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลยจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องเพิ่นเด้อเนาะจังใดก็สู้ๆขอให้อ่าหายขาดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องเพิ่นอ่ะจังใดกะสาบัวกะสิได้กลับก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ฝากติดตามสาบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาบัวกะสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี